นะโรคที่ผมเป็นนะเป็นโรคต่อมลูกหมากโต มีความรู้สึกว่า ฉี่หรือว่าปวดหรือว่าปัสสาวะเนี่ยไม่สุดไม่หมดนะแล้วก็จะต้อง ช่วยเบ่ง นะแล้วหมอก็ตรวจแล้วก็เจอว่าผมเป็นโรคต่อมลูกหมากโต Heng Heng 1 ผลปรากฏว่าที่ผมทานอยู่ประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์แรกเนี่ยอาการมันก็ดีขึ้น เรื่องปัสสาวะดีขึ้นนะเรื่อง ความสัมพันธ์กับภรรยามันก็ดีขึ้นโดยลำดับท่านที่เป็นโรคอย่างผมเนี่ยมาลองทาน Heng Heng 1 ดู แล้วสุขภาพของคุณจะดีขึ้นอย่างที่ผมเป็นอยู่ในขณะนี้ครับ
ผมป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบ ก่อนหน้าที่ผมจะเป็นโรคเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกตัวเลย ผมรู้สึกแค่ว่าตัวผมเองเนี่ยน่าจะเป็นแค่ความดันโลหิตสูงอาการก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งผมต้องไปพบแพทย์ CT สแกนขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่าผมเนี่ย เป็นโรคเส้นหลอดเลือดในสมองตีบ อาการนี้ผมเป็นมาประมาณ2ปีกว่า เป็นหายๆนะครับ แต่ไม่หายขาด แล้วก็ไม่ดีขึ้นนะครับ กระทบชีวิตประจำวันผมอย่างมากจนกระทั่ง Heng Heng 1 เข้ามา ผมรู้สึก ชีวิตผมเริ่มปกติ อยากจะบอกว่าขอขอบคุณ Heng Heng 1 จริงๆครับ
ทาน Heng Heng 1 นี่ทำให้ผม หลังที่ก่อนนั้นคือมือเท้าชา ก็ทำให้ผม ทุเลาลง ก็ เบาหวานก็ลดลง เลือด ในน้ำตาลในเลือดก็ลดลง อ๋อไปเช็คอีกรอบหนึ่งคุณหมอว่าบอกว่าน้ำตาลในเลือดของคุณลดลงแล้วเลือดหมุนเวียนได้ดี ก็อยากจะแนะนำคนอื่นนะที่เป็นโรคอะไรก็ได้นะไม่ใช่ว่าเป็นโรคเบาหวานเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองดูครับ เพราะว่าผมทานแล้ว ถึงไม่หายขาดแต่ก็ทำให้เราทุเลาลง แล้วก็ทำงานได้ ปกติกว่าช่วงที่ยังไม่ทาน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างจากประสบการณ์จริงนะครับของผู้ป่วยที่รับประทานผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ Heng Heng 1 ครับและเห็นผลจริงนะครับมาบอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวของเขาเองครับอย่าลืมนะครับว่าใครที่กำลังป่วยเป็นโรคต่างๆครับผลิตภัณฑ์ Heng Heng 1 สามารถช่วยคุณได้ครับเพราะของเขานั้นได้มีการคัดสรรส่วนประกอบที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายโดยรวมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือโคเอนไซม์ Q10 โสมสกัด zinc amino acid chelate กระชายดำผงโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองเป็นต้นนะครับด้วยคุณประโยชน์ขนาดนี้ครับมารวบรวมไว้ในแคปซูลที่ทานง่ายๆครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณไม่อยากป่วยเป็นโรคต่างๆเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน มะเร็ง โรคเกาต์สมองเสื่อม ที่โรคต่างๆเหล่านี้ครับเหมือนจะทำให้นาฬิกาชีวิตของคุณเริ่มที่จะเดินถอยหลังถอยหลังลงทุกวันครับหมั่นดูแลสุขภาพใส่ใจเรื่องของอาหารการกินและออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับที่สำคัญครับต้องเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงเฮงวันเป็นผู้ดูแลคุณสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะหมดไปครับให้เฮงเฮงวันดูแลสุขภาพของตัวคุณเถอะนะครับใครที่อยากมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคร้ายต่างๆครับก็อย่าลืมนะครับโทรไปสอบถามหรือว่าปรึกษากับเฮงเฮงวันได้ครับเขามีโปรโมชั่นดีๆนะครับรอคุณผู้ชมอยู่แน่นอนนะครับจัดส่งฟรีอีกด้วยครับและคราวหน้าครับมาติดตามเฮงเฮงวันเพื่อนสุขภาพได้ใหม่นะครับกับเรื่องราวดีๆกับการดูแลสุขภาพของคุณนะครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาต้องขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
กลับมาใหม่ ใช้ไลกว่าเดิม เพิ่มประสิทธิภาพเต็มเปี่ยม คิดค้น ปรับสูตรด้วยส่วนประกอบที่มากด้วยคุณภาพ อาทิเช่น เห็ดหลินจือ โสมสกัด ซิงค์ กระชายดำสกัด และผงโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ผสมรวมกัน เฮงเฮงวัน ให้เฮงเฮงวัน ตอบโจทย์ของคุณ โทรหาเราด่วน อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่รอ การันตีด้วยยอดขาย คำเตือน การขายสินค้าลอกเลียนแบบมีโทษทางแพ่งและอาญา ผู้ใดลักลอบ ฝ่าฝืน ขายสินค้าเฮงเฮงปลอม เราจะดำเนินคดีถึงที่สุด